แล้วไฮ่แล้วนาก็สิหาปลูกผักอ้อมเฮือนตั๊ว มื้อนี้ข้อยสิไปตัดไม้ยูคามาเฮ็ดค้างบักถั่วพลูข้อยก่อน เทื่อก็ใส่มีดอิโต้แล้วฟันเอาจดๆ ซะสิขาด แต่ว่ามื้อนี้บ่จ้า ข้อยใส่กรรไกรตัดกิ่งตัดเลย คมคมเด้อ ตัดขาดจดขาดจดขาดจดเลย หนีบกึบเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะเรียบร้อย แต่ว่าซุมใดกิ่งใหญ่ๆก็สิออกแฮงจักหน่อย คันแฮงผู้ชายเด้อ หนีบกึบกึบกึบบาดเดียวแล้ว แต่ว่าข้อยเป็นแม่ญิงเนาะ ว่าเฮาก็อย่าถ้าไปง้อผู้ชายเถาะ ถ้าชินกรเฮ็ดซอยบ่ได้เฮ็ดง่ายแล้ว ถั่วพลูข้อยก็สิไต่ไปนำดินหั้นแหล้ว ซั่วสิฮอดชินกรมาเฮ็ดให้ เบิ่งติล่ะ อย่างคมเลย แข็งแรงดีขนาด ขนาดแม่ญิงจั่งข้อยยังตัดได้อะ แบกกรรไกรตัดกิ่งย่างอ้อมเฮือนเลยจ้า ตัดไม้ตัดไหล ตัดแต่งกิ่งไปซุแนว ง่าผักเกษตร ง่าผักขี้เหล็กหมู่นี่ ง่าบักขงบักขามข้อยทื่นมาเบิดแล้ว นี่ข้อยก็มาตัดไม้ยูคาตั๊ว ง่าใดที่มันอยู่สูงๆ เฮาก็สามารถยืดขามันออกได้แบบนี้ เป็นกรรไกรตัดกิ่งแบบยืดขาได้ เออ เข้าท่าตั๊วละอีหลี เจ้าตัดแต่งกิ่งต้นไม้เด้อนี่ กับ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  สามารถตัดกิ่งใหญ่ๆได้เลย คมขนาด ข้อยแบบถืกใจแฮง ตัดแล้วๆข้อยก็หอบขึ้นมาตั๊ว เทิงไม้แห้งเทิงไม้เป็น เบิ่งติล่ะ แม่ญิงจั่งข้อยตัดได้จั่งใด ใส่มีดอิโต้เด้อ มือพงเบิดจ้า แต่ว่าอันนี้ใส่กรรไกรตัดกิ่ง สิล้าแต่แขนจักหน่อยหั่นล่ะ ว่าเข้าท่าดีขนาดเด้ หนีบกับหนีบกับ ฮ้อนๆๆๆ เอาขึ้นมาเลย ย่างหอบขึ้นมาสี่รอบจั่งแล้ว เซาหาบหาบพู้นแหล้ว ทีนี้ข้อยสิมาตัดเอาระยะมัน โอ้ย เข้าท่า เข้าท่า กรรไกรตัดกิ่งอันนี้ข้อยมักแฮง เอาแฮงได้หลายเติบพู้นล่ะไป งะออกแล้วก็หนีบกับหนีบกับหนีบกับเลย ไปใส่อีปูหนุ่ยมาตอกมาขุดให้ ลาวมาซอยจั่งสิแล้วเร็ว ข้อยบ่ถ่าดอกชินกร แบกอีปูหนุ่ยอย่างเดียวจ้า ตอกค้างแล้วๆ ข้อยก็สิไปเอาในบักถั่วพลูมาปลูก ใส่เคเบิลไทมัด จักสิอยู่ได้โดนบ่โดนดอก ข้อยก็มาหนีบปลายมันออกจักหน่อย นี่เฮ็ดครั้งแรกเด้นี่ แต่ว่าก็สิมันเหลือก็สิไว้ตอกเฮ็ดฮั้วกันหมานำหั่นล่ะ นี่ในบักถั่วพลูข้อยซื้อมา 3 บาทหรือจักบาทน่ะ ได้ 5 เม็ด 6 เม็ด สิขุดนำข้างเสานี่ล่ะ หยอดไปเม็ดละหลุมเม็ดละหลุม เกิดบ่เกิดก็จั่งว่าอีกที ปลูกไว้คันมันออกหมากก็ไว้ถ้ากิน ถั่วพลูมีโปรตีนสูง อยากได้กรรไกรตัดกิ่งกดในตะกร้าเด้อ บีปักหมุดไว้ถ่าแล้วจ้า